สวัสดีค่ะ วันนี้ชอบแชร์ Channel นะคะ ก็จะมาพูดคุยกับพวกเรายำข่าวประเทศกูนะคะ อ้าวนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาแต่ก็ติดตามข่าวสารของประเทศไทยพอสมควรนะคะ แล้วช่วงนี้ก็อดเสียไม่ได้ที่จะต้องมาพูดคุยกับพวกเราสักหน่อยนึงในเรื่องของโควิดนะคะ คุณโควิดที่เข้าไปขวิดในประเทศไทยนะคะ จากอียิปต์และจากซูดาน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสข่าวดังเพราะอะไร เพราะว่าประเทศไทยเราก็คุยนะคะ แล้วก็บอก อันนี้มันก็เหมือนเป็นข่าวดีใช่ไหมว่าโอเคนะประเทศเราเนี่ยมี มีมีมีสภาพปลอดจากเชื้อโควิด คือไม่มีคนติดเชื้อเนี่ยมานานพอสมควรนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาแจ็คพอตเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวฮือฮาอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอะไรคะ มีคนมีหลายกระแสออกมาบอกว่าป้องกันแทบตายสุดท้ายพ่าย วี ไอ พี ก็คือพ่ายวิทพ่ายพ่ายคนที่มีความสำคัญนะหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่ง ไม่ได้ใช้นะคะรัฐบาลหรือว่าสบคไม่ได้ใช้มาตรฐานมาตรการเดียวกันกับชาวบ้านทั่วไป หรือกับคนไทยทั่วไปนะคะอาจจะเรียก คล้ายๆกับสองมาตรฐานนะอันนี้ก็ก็ไม่ผิดนะเหมือนกับเป็นสองมาตรฐานก็ไม่ผิด แต่ซึ่งเขาก็มีเหตุผลนะคะไม่ไม่ได้หมายความว่าตอนที่เขาตั้งขึ้นมาในมาตรฐานพวกนี้แล้วเขาไม่มีเหตุผลนะคะ ถึงขนาดนายกนะคะบิ๊กตู่เสียใจการ์ดตกระบุตนต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะนายกรัฐมนตรี โอ้โหเราอ่านตรงนี้นะคะ แล้วเป็นไงคะมีความรู้สึกว่าว้าว นี่จะเป็นครั้งแรกเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยที่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกคืออันนี้คือ ที่อื่นนะประเทศนอกประเทศนอก อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้ใช่ไหมญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เนี่ยเวลาที่เขาเอ่อพวกคนใหญ่คนโตพวกนายกเขาทำผิดเขาก็จะประกาศตัวเองลาออกนะนะคะไอเราก็มาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ตอนแรกสายตายังกวาดไปไม่หมดใช่ไหมว่าคนแก่นะ มันมันเชื่องช้า เพราะฉะนั้นพอกวาดไปปุ๊บบิ๊กตู่เสียใจการ์ดตกระบุตนต้องแสดงความรับผิดชอบว่าว้าวเลยขึ้นมาทันทีแต่เปล่าหรอก เขาบอกว่าสั่งการให้มีการทบทวนทุกมาตรการแหมเราก็นึกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่โอ้ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะทีนี้มามาดูนะคะวิเคราะห์ดูว่าไอ้เจ้าโควิดเนี่ย ที่มันเป็นข่าวอยู่ตอนนี้มันมีอยู่สองกรณี นะกรณีที่หนึ่งก็คือทหารอียิปต์อ่ะทหารอียิปต์เนี่ยมาจากอะไรคะสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์บินไปที่ปากีสถานวันที่แปดเข้ามาที่สนามบินอู่ตะเภานะแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมที่เมืองระยองอ่าส่วนจะเป็นระยองที่อะไรนี่ก็ไม่รู้นะคะอ่ะพอเสร็จแล้ววันที่เก้า นะคะนู่นเขาบินออกไปทำภารกิจที่เฉิงตูประเทศจีนไปทำอะไรนะคะก็ก็เขาเขามาเพื่อที่จะ เอ่อมาขนส่งอะไรอะ ปีกเครื่องบินอุปกรณ์เครื่องบินหรืออะไรพวกนี้นะคะแล้วก็พออ่านตรงนี้ว่าเขามีเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินเครื่องบินเนี่ยนะคะ ก็เลยคิดแวบมาตอนนี้ไม่ได้อ่านเลยนะคะคิดแวบมาว่าอุ้ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับการบินไทยหรือเปล่าเนี่ยการบินไทยจะขายเศษเหล็กขายเครื่องบินออกไปอีกหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เป็นไงคะการบินไทยก็อยู่ในสภาพล้มละลายนะคะรัฐวิสาหกิจนะเออเป็นรัฐวิสาหกิจที่เงินส่วนหนึ่งหรืออะไรต่างๆนี่มันก็เกี่ยวข้องกับประเทศชาติและประชาชนใช่ไหมข้อสังเกตอีกอย่างนึงก็คือเชื่อแน่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจ มันจะขาดทุนนะคะอันนี้เป็นหลักของประเทศไทยนะอ่ะเราไม่พูดเรื่องการบินไทยแต่เห็นไหมพอไปอ่านเรื่องที่ว่าอ๋อนี่เขามาทำอะไรคือเราต้องหาใช่ไหมว่าเขามาทำอะไรปรากฏว่าพอเขามาทำเกี่ยวกับไอ้ชิ้นส่วนเครื่องบินไอ้อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็เลยเกี่ยวกับการบินไทยป่ะเนี่ย <laughs> นะฮะหลังจากนั้นไม่นานการบินไทยก็ออกมาแถลงว่าทำการกักตัวแล้วก็ส่งคนของตัวเองเจ็ดคนนะคะไปตรวจหาเชื้อโควิดเพราะว่าเป็นคนทำงานภาคพื้นดินนะ นะไอตอนที่ทหารอียิปต์เข้ามาเนี่ยเป็นคนทำงานภาคพื้นดินนะ ดังนั้นมันต้องเกี่ยวข้องถูกป่ะไปจีนแล้วกลับเข้ามาแล้วก็มีการคัดกรองนะของเราก็มีการคัดกรองดูเหมือนว่าจะดีโดยการคัดกรองนั้นทำกับ ลูกลูกเรือหรือพวกคณะเดินทางของอียิปต์นี้สามสิบเอ็ดพนอนะคะในสามสิบเอ็ดพนอนี่ตรวจไปแล้วแต่ว่าเนื่องจาก วิวัฒนาการแล้วกันอะความเจริญของเราในเรื่องของการตรวจเนี่ย เหมือนจะยังไม่ค่อยดีนักก็คือไม่เร็วนะต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาก็ก็อาจจะจริงนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอเพราะว่าอะไรนี่นี่เรากู้เงินมาเยอะแล้วนะแต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำเพื่อที่จะ มีเครื่องมือคัดกรองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าที่เขาช่วยช่วยมาจีนบ้างอะไรบ้างที่เขาช่วยมาเนี่ยมันมันไปอยู่ตรงไหนแล้วมันเอามาคัดมากรองกันไหมหรืออย่างไรนะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะอ่ะทีนี้มาดูพอทหารอียิปต์กลับไปนะคะกลับไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะ ก็นึกว่าหมดแล้วนะแต่ปรากฏว่าไอ้ผลที่ตรวจอะนะคะออกมาว่านายทหารหนึ่งคนนะมีทหารหนึ่งคนเนี่ยติดเชื้อโควิด อันนี้ก็คือเมื่อตรวจถูกไหม เพราะว่าไอ้คนที่ตรวจแล้วบอกว่าไม่ติดเนี่ยมันก็ไม่แน่นะมันก็อาจจะยังไม่เจอเชื้อใช่ป่ะแต่ที่แน่ๆเอาละหนึ่งคนโอ้โหหนึ่งคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะหนึ่งคนนี้ก็ ดังเลยใช่ไหมตอนนี้ นะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถึงขนาดมีการให้คนในจังหวัดระยองในเขตพื้นที่ที่เป็น น่าจะได้รับความเสี่ยงอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยนะมาตรวจนี่เขามีรถไปบริการตรวจนะ ถามว่าอันนี้เนี่ยเป็นไง ความไม่ เท่าเทียมหรือการที่ตั้งการ์ดแล้วไปบอกว่า ไอ้คนนั้นไม่ต้องการ์ดไอ้คนนี้ไม่ต้องการ์ดนะให้ประชาชนทั่วไปแม่งการ์ดกัน นะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นพวก เข้ามาทางทหาร เข้ามาทางทูตอ่ารายที่สองรายที่สองนี้เป็นเกี่ยวกับครอบครัวอุปทูต มาจากซูดานเด็กผู้หญิงก็ติดนะก็คือเดินทางเข้ามานี่เข้ามาทางสุวรรณภูมิ เดินทางเข้ามากับครอบครัวนะคะได้ข่าวว่าสี่คนนะครอบครัวคืออีกสี่คน แล้วก็เป็นยังไงก็เข้ามาก็ตรวจเช็คถูกป่ะพอตรวจเช็คก็ ไม่เป็นไรผ่านออกไปเพราะว่าตรวจเช็คแล้วผลยังไม่ออก ได้ข่าวว่าในระหว่างเดินทางก่อนจะมาถึงคอนโดที่ตัวเองจะต้องมาอยู่ทำท่าเหมือนกับว่าจะต้องถูกกักตัวด้วยนะแต่เป็นคอนโดส่วนตัวนึกภาพออกไหม ชาวบ้านชาวช่องหรือคนอื่นที่เขามากันเนี่ยคนทงคนไทยที่กลับไปเนี่ยจะต้องไปเข้ารับการกักตัวสิบสี่วันตามที่รัฐกำหนดในสถานที่ที่รัฐกำหนดเอออันนี้เข้าใจใช่ไหมว่า คือถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ใช่ไม่ใช่วิปไม่ใช่ วี ไอ พี ก็กักตัว และก็กักตัวตามที่ที่เขากำหนดนะ ก็เลย ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไอ้ ลักษณะของพื้นที่หรือบริเวณที่ใช้กักตัวเนี่ยเห็นไหมคะมันมันมีปัญหา ซึ่งตรงนี้พอเป็นทูต นะคะเป็นครอบครัวทูต อุปทูต นะคะก็ก็เลยไม่ ไม่ต้องไปกักตัวตามที่ที่รัฐกำหนดไปอยู่คอนโดตัวเองกลายเป็นว่าอะไรคะ คอนโดตัวเองก็คือเป็นอิสระ โอเคอาจจะบอกว่ากักตัวกักตัวกักตัวก็เลยงงสงสัยเหมือนกันถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะอยู่คอนโดแล้วในคอนโดมันมีอะไรให้กินไหมโอเคอาจจะสั่งออนไลน์มาก็ได้แต่ถามว่าการกักตัวสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความตระหนักใช่ป่ะขึ้นอยู่กับวินัยและต้องขึ้นอยู่กับการตรวจสอบ นะอย่างเช่นมีคนของรัฐไปตรวจสอบไหมว่าอยู่จริงสมมติอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีแล้วก็โอเคเอ่ออยู่นะอยู่นะเชื่อก็ก็เกิดขึ้นได้แต่ตรงเนี้ยเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ติดเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่าเขาโทรมาเลยว่าในกลุ่มของคุณเนี่ยมีเด็กผู้หญิงเนี่ยติดเชื้อเขาก็เลยส่งไปโรงพยาบาลนะคะไปทำการรักษาก็คือโรงพยาบาลไทยนะ อยู่ในประเทศไทย แต่ถามว่ากรณีของทหารอียิปต์ที่มา กรณีของเด็กหญิงที่ป่วยนะคะเพราะว่าเป็นครอบครัวอุปทูตเนี่ย แสดงให้เห็นความลักลั่นนะมาตรฐานที่ไม่ได้ใช้เสมอเหมือนกันนะคะซึ่งตอนตอนตอนที่เราดูข่าวเนี่ยนะคะก็มีอ่านข่าวแล้วก็ งงและสงสัยนะว่าเพราะว่ามันจะมีออกมามีคนมาถามบอกว่า ไอ้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันคือใครนะคะแล้วก็เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเหรอกับไอ้เรื่องโควิดนี้ในเมื่อมันเกี่ยวกับอียิปต์ใช่ไหมคือคืออันนี้เป็นคนชาวบ้านสงสัยได้ใช่ไหมหรือคนทั่วไปก็สงสัยได้ใช่ไหมว่ามิสเตอร์ดอนเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนยังไงใช่ไหมทำไมเขาไม่ออกมาเอ่อทำอะไรเกี่ยวกับทหารอียิปต์ติดเชื้อนะคะแต่ที่จริงแล้วมีนะคะมี มีเรื่องกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศ ติดต่อไปทางสถานทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยแล้วก็ย้ำในเรื่องนี้ว่าเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นนะคะแล้วก็ <coughs> ขอให้สอดส่องดูแลคนของตัวเองนะคะซึ่งทางสถานทูตก็ขอขอโทษขอโพยมานะคะอันนี้อันนี้ก็คือมีแต่เออฉันก็จะตอบว่าตามข่าวอะไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าเจ้ากระทรวงไม่ใช่คุณดอนนะคะเป็นคุณรองรองมานะคะเป็นคุณรองรองไม่ใช่คุณดอนนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าทำไมไอ้เจ้ารัฐมนตรีมันไม่ออกมาทำอะไรเนี่ยดิฉันก็ยังไม่เห็นนะคะเช่นกันแต่บอกได้ว่ากระทรวงเขาออกมาแล้วโดยคนที่อยู่ในระดับที่เกี่ยวข้องรองรองนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้ พออ่านไปแล้วมันมันมันมีว่าอันเนี้ยนะคะมีคนถามว่าอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรสบค อ่ะสบคก็ตั้งหรือว่ารัฐบาลอ่ะรัฐบาลก็ตั้ง นะพรกตั้งกฎตั้งอะไรขึ้นมาแล้วก็ให้สบคมาคอยบริหารจัดการคอยควบคุมนะฮะยังก็เห็นหน้าของโฆษกสบคออกมาอู้เธอยังลิ้มยิ้มละลื่นนะคะทำหล่ออันนี้สไตล์คนไทยหรือเปล่าเนี่ยนะดูหนังเกาหลีมากเอ้ยดูหนังเกาหลีมากไปหรือเปล่านะดิฉันก็ไม่ได้ว่านะคนไทยเนี่ยแต่ว่า คือลักษณะแล้วเนี่ยรัฐบาลเหมือนกับว่าจับจุดถูกนะ ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยถ้าเกิดติดหนังเกาหลีมากผมก็จะเอาคนหน้าตี๋ๆเกาหลีเกาหลีออกมาพูดให้ฟังจริงๆเขาก็พูดใช้ได้นะพูดพูดดีดิฉันว่า แต่พอออกมารายงานเรื่องนี้เนี่ย ไม่สลด อืมหรือว่ามันไม่ต้องสลด มีคนติดเชื้อเพิ่มเพราะว่าการป้องกันการดูแลการใช้กฎระเบียบต่างๆมันหย่อนยานและมันไม่เสมอกัน นะคะมันไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกัน ก็คือถ้าเป็นทหารเข้ามาหรือเป็นทูตเข้ามาแล้วอย่างเช่นไม่ต้องกักตัวอย่างกรณีทูตไม่ต้องกักตัวที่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 หน่วยงานรัฐแต่ไปกักที่ไหนก็เรื่องช่างหัวมันอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามาตรฐานไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนก็สอบถามได้ถูกไหมซึ่งกรณีนี้น่ะท่านก็ออกมาแล้วก็ยังยิ้มหน้าหน้าหล่ออะนะคะหน้าหล่อยิ้มเลยคุณดูรูปไปแล้วกันที่ดิฉันขึ้นเนี่ยหน้าหล่อแล้วก็ออกมาพูดว่าเออเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนนายกนะไม่เหมือนนายกเลยไม่เหมือนนายกของดิฉันเลยแม้นายกลุงตู่ของดิฉันเนี่ยออกมาทำหน้าเศร้าเศร้านะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าโหคงจะคิดหนักเรื่องที่ผมจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวดังนั้นผมขอลาออกเนี่ยเปล่าหรอกนะไม่ใช่ โอ้ยอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจดิฉันไม่ได้นึกอยากให้ท่านลาออกหรอกนะคะเพราะว่าที่ท่านอยู่มากี่กี่กี่ปีแล้วนะคะเนี่ยตั้งแต่คสชยหกรมนเนี่ยแล้วก็ยันมาถึงรัฐบาลนี้นะคะที่จัดการอะไรอะไรไว้เพื่อให้ได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็อยู่ไปค่ะแล้วก็อยู่อยู่ไปไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าอืมเดี๋ยวถึงเวลาก็อาจจะมีมั้งการเลือกตั้งหรือไม่ถึงเวลาก็อาจจะมีรัฐประหารขึ้นมาอีก สังคมไทยเนี่ยมันมีนะคุณ มีการทำรัฐประหารตัวเองด้วยนะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วกูรัฐประหารตัวกูนะกูรัฐประหารประเทศอยู่ๆต่อมากูเห็นว่ามันจะไม่เข้าท่ากูก็เลยทำรัฐประหารตัวกูเองนั่นแหละเพื่อกูจะได้ครอบครองอยู่ต่อไปอันนี้ที่ไม่ได้ว่าลุงตู่ของคุณนะคะ คุณไปดูแล้วการศึกษาประวัติศาสตร์ประเทศไทยการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่าประเทศเราเนี่ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะต่อไปนะแต่อันเนี้ยก็เห็นว่า ลุงตู่ก็ของคนทั้งหลายก็ออกมาบอกว่าจะต้องให้มีความเข้มข้นในมาตรฐานมากขึ้นนะคะอ่ะตอนนี้ที่เมื่อกี้ที่ฉันพูดถึงว่าคุณหมอเนี่ยซึ่งเป็นโคศกเนี่ย เธอออกมาแล้วเธอก็ยังยิ้มนะคะ เลียนแบบใครก่อนเนี่ย เคยเคยจำได้ป่ะกรณียิงกราดยิงที่โคราช นะ มีผู้นำของเราอ่ะใครไม่รู้ออกมาให้ mini heart คนด่ากันทั้งเมืองนะเขาโศกเศร้าเสียใจกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นนะยังออกมาให้ mini heart แต่ เหตุผลเขาก็คือ <laughs> เพื่อให้กำลังใจนะคะ คนก็ดูแล้วก็นึกถึงว่าโอ้โหนี่อยู่ในวงคอนเสิร์ตหรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ เรื่อง ตามข่าวประเทศกูอ่าเรื่องแรกนี้ ก็คือเรื่องโควิดมันขวิดระยองนะคะและโควิดก็มาขวิดกรุงเทพนะซึ่งไอ้ระยองกับไอ้กรุงเทพเนี่ยมาจากเชื้อคนละที่กันคนละคนปล่อยเชื้อ และก็เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องเข้าไปหมดรวมถึงมีข่าวว่าอาจจะมีการเรียกโอ้โหผู้ว่าราชการจังหวัดระยองฮิเข้ากลุ่ม โอ้นี่เดือดร้อนกันไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย น่าเห็นใจเนาะโอ้โหน่าเห็นใจมากดิฉันก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะคะ อันในเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางทัพบกเขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องนะคะต้องนู่นทัพอากาศนะพอไปถึงทัพอากาศคืออะไรคะทัพอากาศก็บอกว่าก็ได้รับเรื่องนะก็ส่งมาทางกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็ถามมาว่าเนี่ยอียิปต์เขาจะมาขอใช้สนามบินอุตภเปาเนี่ยแล้วจะว่าไงก็ในแง่ความมั่นคงก็โอเคใช่ไหมก็ในแง่ของทหารก็คือไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับโควิดโควอยอะไรนี้ ท่านก็บอกไปว่าไม่มีปัญหามาได้เพราะเราพึ่งเขากันเรื่องของเรื่องอันนี้เท่าเท่าที่วิเคราะห์ดูใช่ไหม ประเทศที่เขาจะมาเนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากมาไทยหรือหรืออยากมาไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องไปถามทางอียิปต์นะแต่ตามหลักก็คือ ถ้าเขาบินมานะคะเขาบินมาจากอียิปต์เขาก็จะต้องไปแวะเพื่อเติมน้ำมันนะที่อันนี้เขาก็คือที่ปากีสถานนะคะจากปากีสถานก็แวะมาที่อุตภเปานะคะพูดเสียงเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะคะมาที่อุตภเปาแต่ความจริงแล้วเขาจะไปที่เฉิงตู ไปไปทำบ้าเลยที่เฉิงตูคือไม่สามารถบินจากอียิปต์ไปที่เฉิงตูได้เลย นะคะเครื่องบินนี่แม่งมันใส่น้ำมันน้อยเลย นะน้ำมันเนี่ยแท้งน้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันน้อยใช่ไหม นะคะก็คือต้องบินไป stop บินไป stop นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่อู่ตะเภาประเทศไทยนี่ก็เป็น stop ที่สองนะคะเสร็จแล้วจริงๆเนี่ยเขาต้องการจะบินไปเฉิงตูประเทศจีนพอบินกลับจากเฉิงตูก็กลับมาที่อู่ตะเภาประเทศไทยอีกก็มามาตรวจอีก <laughs> มันมันคงเหนื่อยไหมนะถูกตรวจเนี่ยแล้วก็เป็นไงก็บินกลับบ้านเสร็จแล้วก็บินกลับบ้านตัวเองที่อียิปต์แล้วมันก็ต้องบินผ่านปากีสถานอยู่ดีอะนะคะ <laughs> อยู่ดี นะคะแล้วก็บินกลับบ้านอ่าพอบินกลับบ้าน ผลทางนี้ก็ออกมาว่าติดเชื้อ <laughs> คุณทหารอียิปต์ติดเชื้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อเนี่ยกับไอ้เพื่อนที่มาอีกสามสิบคนเนี่ยตกลงตอนนี้ใครมันติดเชื้อบ้างแต่ตอนที่ตรวจในเมืองไทยไม่ได้ติดเชื้อแต่นึกถึงสภาพที่ตอนที่อยู่บนเครื่องบินด้วยกันแล้วกลับบ้านเนี่ยนะคะ ป่านนี้ก็คงนะเละตุ้มเป๊ะอะไรกันไปแล้วนะ เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ที่คุณทหารเนี่ยเขาไม่อยู่ในโอวาทนะเขาต้องไปนอนโรงแรมใช่ป่ะ คือกักตัวที่โรงแรมอะ แต่ก็ปรากฏว่าตามข่าวเขาก็ไปนู่นนี่ยังไม่รู้เลยว่าไปไปเที่ยวผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะแต่เขาไปแล้วเขาไปไหนตอนไหนของเขาคือกักตัวกักตัวบ้าอะไรเนี่ยฮะไปเดินตามห้างไปเดินไปใช้บริการที่นู่นที่นี่อันนี้แต่ว่าเป็นยังไงคะในที่สุดแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าคนระยองก็จะต้องมารับผิดชอบหรือถูกกระทำว่าอ้าวตอนนี้มีคนมาเข้ามาในระยองแล้วก็ปล่อยเชื้อโควิดไว้ไม่รู้ว่าไปตรงไหนมาตรงไหนบ้างนะคะอันนี้ก็เดือดร้อนกันไปสิคะ และต้องมาเจ็บตัวมาตรวจหาเชื้อไปด้วยเสียเวลาทำมาหากิน รัฐบาลเสียเงินถูกไหมตรวจนี่ไม่ใช่ฟรีนะอ๋อหรือมันเป็นโอกาสดี ที่ว่าจะมีการใช้งบประมาณ ใช่ป่ะกู้มาเนี่ยเท่าไหร่โอ้ยมันต้องใช้นะเงินเนี่ยเห็นหรือเปล่าได้ใช้เลยนะเอามาตรวจเนี่ยนะมันได้ใช้นะเงินเนี่ยเพราะว่ามันก็จะทำรายการออกมาได้ว่าได้ใช้เงินไปเพื่อการตรวจอันนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เห็นไหมมันมีความจำเป็นมากเลยที่ประเทศไทยเราจะต้อง จะต้องกู้เนาะซึ่งตรงนี้กลายเป็นว่าตอนนี้ องค์องค์กรองค์การองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทหารอียิปต์เข้ามาเนี่ยหรือพวกอุปทูตซูดานเข้ามาเนี่ยเริ่มจะเป็นยังไงคะโยนกันค่ะมันเหมือนกับการเล่นลูกช่วงหรือตะกร้อหรือก็การเตะฟุตบอลหรือเปล่าไม่รู้นะเออใครที่เป็นพวกกีฬาพวกนี้ลองลองดูสภาพที่ตอนนี้เพราะว่ามันเตะกันไปเตะกันมาแล้วก็เตะกันไปแล้วก็เตะกันมาไม่มีใครยอมรับค่ะ ไม่มี บอกแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการไอ้นั้นก็บอกว่าผมก็ส่งเรื่องไปเพราะว่ามันก็ต้องส่งไปตามมาตรการมันเป็นกระบวนการที่เราจะต้องทำซึ่งจริงๆแล้วก็คือนะ จะว่าไปเรื่องนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ รัฐบาลนั่นแหละนะ รัฐบาลออกกฎ นะพรกอะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็มาในเรื่องของการการเข้าประเทศปิดสนามบินเปิดสำหรับใครแล้วก็เข้าใครเข้ามาแล้วได้รับการยกเว้นเพราะอะไร แล้วการกักตัวของของกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้การกักตัวของกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้คือมันไม่ไม่ไปด้วยกันเห็นไหมคะ มันเหมือนกับว่าเราทำอะไรแล้วเหมือนจะคุยกันแต่ไม่ได้คุยกันอ่ะทำนองนั้น มันมันคล้ายๆกับอะไรนะตอนที่นายกออกมาพูดนะคะเรื่องไอ้โควิดโควิดอะไรเนี่ยนะคะ ใหม่ๆเลยตอนออกที่จะออกพรกเนี่ยนะคะแล้วก็คุณที่เป็นอะไรนะคะโคสกีอันนี้เราเป็นผู้หญิงนะเป็นโฆษกรัฐบาลก็เราเรียกว่าโคสกี คุณโคสกีก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่นะคะนั่นเป็นข่าวปลอมค่ะ ตายดิฉันว่านะ นี่ขนาดอยู่บ้านเดียวกันนะ ยังพูดไม่ตรงกันยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันเลยนะแล้วนับภาษาอะไรประชาชนคนไทยเราจะรู้เรื่องได้ยังไงคะนะอ่ะ เป็นอันว่าวันนี้ วิเคราะห์เป็นหนึ่งข่าว นะปกติแล้วเล่นเรื่องข่าวช้อน แต่เรื่องนี้ทำท่าจะมาดังกว่าช้อนเพราะว่าไปรายงานตัวหรือไม่ไปทำอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าส่งตัวแทนซึ่งเป็น อะไรญาติของเมียเนี่ยไปนะคะเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้แต่ตอนนี้ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะนะคะยำข่าวประเทศกู งานแรกนะคลิปแรกก็คือเรื่องพี่โควิดขวิดใส่ระยองและก็กรุงเทพนะคะที่ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าตื่นเต้นมากเลยที่นายกจะออกมารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่ดิฉันก็ต้องผิดหวัง แต่ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ช่องชอบแชร์นะคะอยากจะให้แชร์อะไรที่คุณชอบนะคะก็เขียนคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ว่ากันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ที่จริงก็เป็นเรื่องของทุกคนถูกไหมคะเราก็มาเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ไปในตัวเรื่องของประเทศไทยซึ่งจะบอกว่าดิฉันไม่ได้รายงานข่าวนะคะดิฉันต้องการที่จะยำวิเคราะห์นะ เพราะฉะนั้นขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งๆมานะคะเพื่อที่ว่าเวลาชอบแชร์มีคลิปอะไรใหม่ๆก็เข้ามาดูกันนะคะขอบคุณแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ